โอ้ มาแล้วนะคะ ขบวนพาเหรด แต่ปีนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าปีที่ผ่านมาเนาะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายแห้งเต็มถนนเลยนะคะ อากาศก็หนาวเด้อค่ะที่นี่นะคะ เออวัยรุ่นวัยรุ่น ฮัลโหล handsome man โอ้เว้าหยังกันเด้ โอ้ What are you talking กวนเด้ เว้าหยังกันเด้พุ่นน่ะ โอ้พ่อใหญ่นี่เพิ่นถือกล้องตลอดเลยเนาะกวน มหัศจรรย์แห่งดวงดาวนะคะ แห่พาเหรดแล้วค่ะ โนนกำลังมานะคะ มาดามเมืองโพธิ์อยู่ด้านบนนะคะ ไม่ได้ลงข้างล่างนี่ ลงข้างล่างไม่รู้กันว่าภาพจะสวยไหม งามเด้อ มาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ ที่นี่คือเงียบเหงานะคะ ว่าคืนนี้บ่เงียบนะคะ ผู้คนมาจากสาทั่วสารทิศนะคะ God wow it's very beautiful
Allowed to teach everything in school except math.
And he was uh,
Went bankrupt.
พาเหรดเริ่มแล้วนะคะ
You know, wiped out. Yeah, totally wiped out. So,
พาเหรดเริ่มแล้วค่ะ
twenty twenty-one,
ชอบ
I said, no, I've got
โอ้อยากเต้นน้ำเขาเด้บัด
I got a little bit.
ชอบชอบเออ
Okay, now listen,
อ้วน
we've been talking about getting married. She's like, no, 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 I'm not ready, not ready. And, you know, she said, look, even if your company goes public and you've got millions of dollars, I don't care. I'm still teaching.
<laughs>
So the day after I told her that all my companies were gone.
อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โน่นขบวนพาเหรดนะคะ ว้าว อยากลงไปข้างล่างจังเลย แต่ไม่ทันแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวยมากเลย ว้าว
Told me the next day, she goes, I talked to one of my friends and her husband.
โอ้ well ว้าว well well well
They're gonna meet us at the courthouse at nine o'clock tomorrow morning to be witnesses so we can get married tomorrow.
โอ้ มี โปรยด้วย
She wouldn't marry me till I was broke.
You want to take care of you.
So, well, she didn't marry me for my money.
อืม สวยงามนะคะ มีเป็นไม่รู้กี่ขบวนนะ แต่เยอะมากนะคะ ทางนี้แน่ทางนี้แน่
The angel on the top of the dubs.
ว้าวอะไรครับ เจ้าทรงบังเกิดเนี่ยค่ะ
That's
ดูนะคะ เพราะว่าเป็นศาสนาเขาด้วยเนาะ มาอีกหนึ่งขบวนนะคะโน่นะคะ คนเริ่มแน่นเลยเด้อบาทนี้เด้อเมื่อกี้บ่มีคนเลยเด้ นี่คนเริ่มหนาแน่นแล้วนะคะ โอ้โหขบวนเยอะมากเลยเด้อค่ะ บ้านเนนฟาติมา มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวมาดามพวกกสิลงไปข้างล่างเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ยืนแต่อยู่ด้านบนนะคะ Hello everyone. <laughs> Beautiful life. Yeah, wow. Can see you on YouTube. Yeah, yes. สวัสดีค่ะ ว้าว อันนี้กวางน่ารักมากเลยสวยค่ะ สวยจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีว้าว ได้ขนมแล้วทางนี้แล้ว ฮัลโหล มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะอุ้ยขบวนยาวมากเลยเด้อ ก็ยังถือว่าปีนี้คนน้อยหรือว่ากระจายกันนะคะ อยู่ที่โบสถ์หลายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินอยู่ที่โบสถ์เหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ได้ไปเด้อ นางฟ้าสวยงามมาก Beautiful. กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้อง สวยงามค่ะ Next one โอ้โห เป็นร้อยขบวนเลยนะคะ ดูแล้วเนี่ย เยอะเหลือมาก โอ้โห
You got to look at the trumpet as well, eh?
พวนพวน สวยงามนะคะ อยากไปยืนตรงโน้นจังเลยที่มันเป็นตึก
Yeah.
ยังไม่มีโอกาสได้ลงไปเลยนะคะ สวยค่ะ โอ้เป็นร้อยขบวนเลยนะคะ ดูแล้วอ่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห คนเริ่มเยอะแล้ววันนี้ เมื่อกี้คนน้อยอยู่นะคะ พาเลทบรรเลงแล้ว สวยงามมาก โอ้ขบวนเยอะที่สุดเลยเนี่ย อือหือหือ เซนตาคลอสนะคะ โอ้ยเป็นร้อยขบวนเลยมั้งพี่น้องค่ะ โอ้ย คนหลายขนาดเลย สามารถขึ้นรถได้นะคะใครอยากขึ้นขึ้นเลยนะคะ พวนพวน เมื่อกี้มาดามโพอยู่ด้านบนพุ่นเนอะ ลงมาข้างล่างแล้วค่ะอุ้ยเป็นร้อยร้อยขบวนแล้วนะคะน่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนอะ
Gotta know how to do it, kid.
ว้าว ว้าวนะ Hello yes ว้าว
No, I got two. Okay, look, take your hat. Do this. Take your hat.
ได้ขนมมาหนึ่งอัน
I'm gonna take candy. Oh, that's not your candy.
อือหือ
By the way, there's a whole
ม่วนขนาดเลยมานี่โหเป็นร้อยร้อยขบวนแน่ๆเลยเนี่ย โมเมนต์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะ สวยงามค่ะลูก โอ้ นะคะ ช่างภาพแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็มาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะเป็นร้อยๆขบวนนู่นละค่ะนุ่น ชุมชนกลางใต้ มีหลายหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ตึกร้อยปีนะคะ สถานที่แต่งงานของชาวท่าแร่สมัยนั้นนะคะ ก่อนที่จะถูกไฟไหม้แล้วก็ ไม่ได้ใช้งานอีกเลยนะคะแล้วก็ไม่มีการบูรณะซ่อมแซมนะคะ ว้าวว้าว คึกคักมาก ดูค่ะเป็นร้อยๆขบวนเด้อ ไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้โหพวก เยอะสุดๆเลย ค่ะไปดูค่ะ เดินดูไม่ทันต้องเดินไปดูเลย ต่างชาติก็มาเยอะ โอ้เดินไปว่าสุดดอกพวก อุ้ย สุดยอดขบวน โอ้สุดไหมเนี่ย จะให้ดูว่าขบวนใหญ่ขนาดไหนเด้อค่ะ โอ้หลายแฮง อันนี้เขาก็จะรอบโบสถ์อีกทีหนึ่งเด้อค่ะ โอ้ย คนเยอะมากเลยนะคะ รถอย่างน้อนี่ อันนี้คือตึกร้อยปีเนาะ ขอโทษค่ะ มาดามเมืองโพธิ์มานั่งกินกาแฟนี่หลายรอบแล้วพี่น้อง อ๋อ มีคนป่วยนะคะ
ถอยมาเลยพี่ถอยมาเลย ถอยมาเลยพี่ถอยมาเลย
มีคน มีคนป่วยนะคะทุกคน อืม ขอให้ปลอดภัยนะคะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ คนเยอะมากเลยเด้อค่ะ อันนี้ตึกร้อยปีเช่นกันนะคะ ท่าแร่ อำเภอเมืองสกลนครนะคะ อุ้ยคนเนืองแน่นเลยค่ะหนุนเต็มเลยคนนะคะ ต่อไปต่อนะคะ แต่ก็เยอะมากเลยเด้อค่ะ How can I get there วะ อันนี้คือโบสถ์นะคะ อาสนวิหาร อัครเทวดา มีคาเอล โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยสาวๆ สาวๆสวยๆนะคะ สาวท่าแร่นะคะมื่อนี้ผู้คนก็มาจากทั่วสารทิศเด้อค่ะ
ของกูมันเป็นลายอ่ะ เฮ้ยถ้ามันอยู่วางสะพานลอยเขาคือไม่ได้เลยอยู่วางสะพานลอยเขาคือบลงไปว่าง
คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ